วันนี้จะมาแนะนำระบบที่น่าสนใจในเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับ ก็คือประตูแห่งทางไกล ก็เป็นระบบนะครับที่มันจะลุยได้วันละครั้งนะครับ reset ตอนตีห้านะ ก็เป็นการลุยตามพื้นที่ตรงนี้นะครับ โดยมันจะเป็นการเนี่ยให้เราเลือกนะครับท้าสู้กับ monster นะ ก็พยายามเลือกตัวที่ได้คะแนนสูงที่สุดนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว มิสเทสใช่ไหมบวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แต่แรกๆก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แล้วก็พอชนะก็จะมีการเลือก buff นะครับ ก็พยายามเลือกให้ support ทีมที่สุดนะ อย่างนี้ก็จะมีทางซ้าย สร้างโล่ใช่ไหมแล้วก็บอกการจะเป็นเมื่อสัตว์เลี้ยงปล่อย skill มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟู สาม เอช พี นะครับ แล้วก็ทุกวินาทีฟื้นฟู Max เอช พี ก็จริงอันนี้สามอันนี้ไม่ค่อยต่างกันมาก ช่วงแรกก็เอาเป็นพวกการ ฟื้นฟู เอช พี ก่อนก็ได้ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้ skill แล้วก็จะมีการรับกล่องนะครับ ก็จะเป็น item สำหรับอัปเกรดตัว อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ก็เลือกตัวที่เก่งที่สุดนะครับ ก็จะเป็นบวก หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ไตฟิงนะ อ่านี่ก็จะมี มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อย damage สองเท่า แล้วก็ critical ทำโบนัส damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ เพิ่ม Max เอช พี นะครับ ก็เป็นโบนัสอันนี้ก็ได้โบนัส damage ช่วงแรกเนี่ยก็คือ buff มันจะเป็นสีฟ้ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าหลังๆมันจะมีแบบระดับสูงขึ้นนะ อันนี้สู้กับ อ่า ร้อยสิบ ร้อยสามสิบสาม นะครับ Greatest General อันนี้จะเป็น damage ที่ได้รับ ได้รับ damage มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ อันนี้ทำเอฟเฟกต์โล่กับ ก็จะเป็นโล่สองอันนะครับ ก็เลือกเลือกไปก็ได้เอาเป็นโล่สักอันหนึ่ง อันนี้ก็จะสู้กับกาอาร์คิโอบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม อันนี้มีเพิ่ม attack นะครับ แล้วก็ บวก critical ตอนเริ่มต้น กับไม่รับการ heal นะครับ จะได้รับโบนัส attack อ่ะอันนี้น่าจะดีที่สุดเพราะว่าปกติ heal ตลอดอยู่แล้ว อ่าก็จะมีทุกๆห้าชั้นมั้งเราจะเจอกับบอสนะ อันนี้เมื่อ Swordsman สถานะจิตวิญญาณต่อสู้ อันนี้ขึ้นอยู่ ถ้าเกิดมันเป็นเฉพาะสถานอย่างเงี้ยดูด้วยนะครับว่า skill เรา combo ไหมอย่างผมอะไม่ได้ skill ไม่ได้ใส่ skill ที่มันเพิ่มจิตวิญญาณก็ไม่ได้จำเป็น แล้วก็อย่างอันนี้จะเป็นเมื่อเริ่มการต่อสู้ ฝ่ายตนเสริม effect blessing ให้กับทั้งทีมนะครับ จะเป็นเพิ่มโจมตีป้องกัน แล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้ จะลอบโจมตีศัตรูทำ damage สองเปอร์เซ็นต์ max เอช พี นะครับ ทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะวาดหวาดกลัว หวาดกลัวนี่จะเป็นของทีมไม่แน่ใจว่าเพิ่มอะไรนะครับ เอาเป็น blessing ก็ได้ กล่องใหญ่ก็จะได้พิเศษนิดนึงนะครับ เป็น item สำหรับซื้อของในร้านค้าสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ก็จะเป็นเลือกเจ้าพีโอนี่นะครับ ร้อยสาม เมื่อคลีนะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู เอส พี แล้วก็ได้รับ damage จะทำเอฟเฟกต์โล่ เมื่อใช้ skill จะโอเคอันนี้น่าสนใจนะ เพราะใช้ skill แล้วจะมีโอกาสได้การคืนคืน เอส พี เพราะว่า เอส พี ต้องใช้ตลอดนะครับ จริงๆมันจะมีการจัดทีมระหว่างนี้ด้วยนะ ซึ่งมันจะบอกนะครับว่ามันมีโอกาสชนะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ นี่ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จัดจัดพวกสัตว์เลี้ยง เพราะว่าระหว่างเล่นเนี่ยเราจะไม่สามารถออกไป setting อะไรได้นะครับ setting skill ได้ด้วยนะ อัปเกรดได้ระหว่างต่อสู้ อ่า แล้วก็นี่จะเป็นการดู buff นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสู้กับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มัมมี่ จริงๆเราเลือกตัวเก่งสุดได้เลย เพราะว่าปกติมันจะขึ้นอยู่กับค่าพลังของเรา อ่า นี่จะเริ่มมี buff ระดับสูงขึ้นแล้ว จะเป็นสีแดงแล้วนะครับ ก็พยายามเลือกตัวสีสีแดงมากกว่าสีฟ้านะ เพราะว่าสีฟ้าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ทุกครั้งที่ unit ฝ่ายตนรับ ห้าพัน damage สะท้อน damage นะครับ เมื่อสัตว์เลี้ยงโจมตีธรรมดา มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อย damage สี่เท่านะครับ ผมคิดว่าสะท้อนน่าสนใจกว่านะ ปกติเราได้รับ damage ตลอดอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นเลือก สองร้อยเจ็ด นะครับ Knight of Abyss อ่า ต่อไปจะเป็นตรงกลางไม่ต้องเลือกนะครับ ขวาจะเป็นตอน อ่า โจมตี critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู ห้า เอช พี กับ อ่า ได้รับ damage นะครับ โอกาสทำเอฟเฟกต์โล่ ส่วนใหญ่ช่วงแรกยังไม่ ยังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความอึดเท่าไหร่นะ ก็จะเพิ่มพวกเกี่ยวกับการฟื้นฟู เอช พี ไปก่อน อันนี้ก็จะเป็น High Gun หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่ะสองอันซ้ายก็คือไม่ค่อยเข้าท่าอยู่แล้วนะสีฟ้านะครับ จะเป็นอันขวาสุดโจมตีคิมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด Attack นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างดีนะดีกว่าพวกเพิ่มการป้องกันตรงๆซะอีก อ่านี่จะเจอกับเจ้าบอสโกดลิง อ่านี่ไม่จะสีฟ้าสีฟ้านะครับก็จะเป็น ตรงกลางนี้จะเป็น support สาย archer นะ ถ้าเกิดติดสถานะตัวตาจะได้โบนัส damage สองเปอร์เซ็นต์น้อยไปหน่อย อันแรกจะเป็น Swordsman จิตวิญญาณต่อสู้อ่ะผมไม่ได้เอา skill ที่มีจิตวิญญาณมานะครับ ก็ตัดทิ้งไป แล้วก็ขวาสุดเมื่อเริ่มการต่อสู้ปล่อยหนามน้ำแข็งทำให้ศัตรูสถานะแช่แข็งอันนี้น่าสนใจเพราะว่าตัว mage ผมมันมี skill แช่แข็งไงก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เนี่ยพยายามเลือกให้ support กับลักษณะของทีมนะครับ อ่านี่จะเริ่มบอกแล้วว่าทีมเราจะมีโอกาสชนะแค่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มน้อยลงแล้วศัตรูเพราะว่าศัตรูแข็งแกร่งขึ้นนะครับ อ่าตรงนี้อันกลางจะเป็น ได้รับ damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์โล่แล้วก็ขวาจะเป็นได้รับโล่เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ max เอช พี ต่อเนื่อง ผมคิดว่า อันขวาดีกว่าเพราะว่าสร้างโล่แน่นอนนะครับ ส่วนอันกลางนะมันได้โล่เยอะก็จริงแต่ว่ามันมีโอกาสไม่ติดด้วยไง ต่อไปสู้กับ Goblin Leader ตรงกลาง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จริงๆมันก็ประเมินให้เราคร่าวๆนะว่ามีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ชนะแน่นอนแหละ ยังไม่ถึงระดับตึงนะ ตอนนี้มันเพิ่งด่านสิบสอง รอบที่แล้วผมไปติดอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่านะครับ อันนี้ตรงกลางจะเป็น เมื่อศัตรูถูกขัดจังหวะการล่าจะถูกโจมตีหนักหน่วงทำให้ max เอช พี เพิ่มเพิ่มเติม เสีย เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยไปหน่อยนะ ทางขวาจะเป็นเมื่อสัตว์เลี้ยงโจมตีธรรมดาโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อย damage สี่เท่าเอา damage นะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นตรงกลางนะครับ Kobold Leader อ่านี่ก็ตรงกลางจะเป็นมัตได้รับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำเอฟเฟกต์โล่นะครับ ก็เลือกตรงกลางไปเลยนะ เพราะว่าขวากับซ้ายเป็นอันที่อ่อนกว่า ต่อไปสู้กับไฮกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โอเค อันนี้ต้องการจะเป็นศัตรูมึนงงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทานลบร้อย แล้วก็ทางขวาเนี่ย ไม่ได้รับฮิวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัส attack เพิ่มเติม เพราะว่าผมไม่ได้เอา skill ที่มันติดมึนงงมาไง มึนงงน่าจะอยู่ในพวกทีมมั้ง ก็เอาอันขวานะครับ ฮิวมีโอกาสเพิ่ม attack นะครับ ต่อไปจะเป็นบอสโกเลม เพราะตอนนี้น่าจะมีดีแค่อึดนะ โอเค อันซ้ายนี่ตรวจตา damage สองเปอร์เซ็นต์ อันกลาง เมื่อทีฟโจมตีเป้าหมายนะครับ ผมไม่ได้เอาทีฟมานะ แล้วก็ทางขวา Swordsman เอช พี ทางขวา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างโล่ สามสิบ โอเค อันนี้ work อยู่นะ เพราะว่าในกรณีที่เจอกับด่านโหดๆหลังๆอ่ะ ตัวแท้งเรามีโอกาสเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่แล้ว ก็ได้โล่เพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็น Nine Tail หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แต่ส่วนใหญ่หมดเนี้ยตัวยืนก็คือแท้งแหละ ถ้าแท้งอึดพอส่วนใหญ่ก็จะลุยได้ค่อนข้างไกลนะ พวก damage มาทันเวลาอยู่แล้ว อันนี้นะครับสัตว์เลี้ยงปล่อย skill โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟู หก เอช พี แล้วก็ตรงกลางนะครับ ใช้ skill โอกาสคืน สี่ เอช พี นะครับ กับอันขวาได้รับ damage โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการฟื้นฟู Max เอช พี นะครับ ก็น่าจะเป็นเพิ่ม เอช พี ตรงกลางนะครับ ต่อไปจะเป็นมัมมี่ทางขวา มาถึงตรงนี้นะครับ ยังไม่เห็นปัญหาว่าแท้งยังยืนไม่ไหวนะ อ่า นี่เริ่มมีตัว buff สีทองมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเมื่อใช้ skill นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเอฟเฟกต์ต้านทานต่อเนื่องนะ เอา อันนี้เพิ่มความอึดให้กับทั้งทีมเลยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมาก จริงๆการผ่านในช่วงหลังๆอ่ะ ผ่านยากหรือง่ายก็ขึ้นอยู่กับ buff ที่เราเลือกมาตั้งแต่ต้นเลยนะ พยายามบริหารให้มัน balance นะครับ หลักๆก็จะเป็นพวก เอช พี โจมตีป้องกันนะครับ อะไรพวกนี้แหละ อ่านี่ได้สีทองสองอันนะครับ ดูอันสีแดงก่อนอันซ้ายจะเป็นทุกสองวินะครับฟื้นฟูสอง เอช พี นะครับ ทีนี้ก็ดีนะ แต่ว่าตอนนี้มาคู่กับสีทองก็จะเป็นอันกลางโจมตีคีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู แปด เอช พี นะครับ แล้วก็ทางขวาสัตว์เลี้ยงปล่อย skill โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู สิบ เอช พี ก็จะเป็นฟื้นฟู เอช พี หมดเลยนะ ก็เป็นตีติดคีฟื้นฟู แปด เอช พี แล้วกัน ต่อไปจะเป็นไตฟิง นี่ตอนนี้ เอส พี น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วน่าจะเลือกอย่างอื่นบ้าง โอเคต่อไปทางซ้ายนะครับ ทำให้ศัตรูมึนงงแต่ว่าไม่เอา skill มึนงงมาทางขวาสัตว์เลี้ยงเจ้านายถูกโจมตีมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด attack ศัตรูทั้งทีมนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ ทำให้คีย์บวกร้อยต่อเนื่อง จริงๆเอาคันด้านขวาดีกว่าเพราะว่าปกติโดนโจมตีบ่อยอยู่แล้ว ก็จะได้เพิ่ม attack นะครับต่อไปบอส อ่ะตอนนี้ปัญหานะครับจะเริ่มเห็นแล้วว่า แทงเริ่มเลือดลดนะครับ นี่ก็ลดมาเยอะเท่าไหร่ โอเคต่อไปทางซ้าย หน้ามีสถานะรักษานะครับจะได้รับเอฟเฟกต์รักษาเพิ่มขึ้นตรงกลางทีนะ ขวากับกลางนี่ นี่ทางขวาน่าสนใจกว่านะถึงจะเป็นระดับต่ำนะครับหากคนร้ายปล่อย skill heal มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยโบนัส attack นะครับทำให้ ที่เสริมด้วย Dark Blessing นะครับก็ทำให้โจมตีจบไวขึ้นก็ด้านขวาก็ได้เพราะว่ารักษาน่าจะเพียงพอแล้ว ต่อไปสู้กับมิสเทส อ่านี่จะมีทางซ้าย ฟื้นฟู Max เอช พี ตรงกลางจะเป็น ใช้ skill นะครับฟื้นฟู แปด เอช พี เอช พี พอแล้วแล้วก็ทางขวาได้รับ damage นะครับทำให้เฟกโล่อ่ะตอนนี้เอาป้องกันเผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อไปเจอด่านที่มันตึงๆด่านหลังๆนะต่อไปทางซ้าย golem อ่าตรงกลางนะครับ ทุกครั้งที่ unit ฝ่ายตนรับ ห้าพัน damage สะท้อน damage นะเอาสะท้อน damage นี่แหละ แล้วก็ตรงกลางทางซ้ายนะครับโดเกบิลดรักษานะครับ จริงๆไอ้ตัวนี้อันตรายเหมือนกันนะ ถึงคะแนนจะสูงอะไรคราวก่อนผมมาติดเจ้าตัวนี้แหละเพราะว่าเราไม่สามารถฮิวได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับเพราะว่าแทงเราค่อนข้างอึดอยู่ ต่อไปทางซ้ายนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ได้รับโล่นะครับตรงกลาง ใช้ skill มีโอกาส เอช พี พอแล้วทางขวา ฟื้นฟู Max เอช พี ต่อเนื่อง อืมเอาเป็นฟื้นฟูดีกว่า เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าป้องกันก็ค่อนข้างสูงแล้ว ต่อไปจะเป็นทางขวานะครับ แอล อาร์ คิว ในการเลือก buff ก็ต้องดูนะครับว่าเราเริ่มตึงกับตรงไหนนะครับตรงนี้ ตอนนี้เราอึดพอแล้วการฟื้นฟูพอแล้วนะครับ เอช พี ก็เพียงพอแล้ว ตรงกลางนะครับไม่ได้รับ ฮิวโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับโบนัส Attack แล้วก็ทางซ้ายเพิ่ม Critical ร้อยทางขวานะครับ เมื่อเริ่มเพิ่ม Attack นะครับก็ตรงกลางก็ได้เพิ่ม Attack ตอน heal ทีนี้ในกรณีที่ค่าพลังทีมมันค่อนข้างไม่ถึงระดับที่จะสู้ไหวอาจจะต้องแบบใช้เทคนิคอื่นนะครับอย่างเช่นดูความสามารถของบอสอันนี้ผมแทบจะไม่ได้ดูเลยนะว่าบอสมีความสามารถอะไร ทางซ้ายนะครับเมื่อทีฟโจมตีไม่มีทีฟตรงกลางเมื่อทีฟโจมตีไม่มีทีฟเหมือนกันอ่ะต่อไปทางขวาก็จะเป็น mage โจมตีนะครับเผาไหม้ ก็ต้องเลือก mage นะครับเพราะไม่ได้เอาทีฟมา ต่อไปตรงกลางไนเทล สีทองสามอันนะครับทางซ้ายเมื่อเริ่มต่อสู้ทุก สองวินะครับฟื้นฟู เอส พี ตรงกลางได้รับโล่แล้วก็ทางขวาฟื้นฟู มีโอกาสฟื้นฟู เอส พี นะครับก็เอาโล่แล้วกัน เพราะยังไม่แน่ใจว่าในด่านท้ายๆเนี่ยใกล้จะถึงสามสิบแล้วบอสอาจจะตีแรงมากๆก็ได้ ดาร์คพีทนะครับโจมตีหมู่ เห็นว่าเห็นมันเขียนว่าโจมตีหมู่เราก็นึกว่าจะโดนหมดนะครับสุดท้ายก็ติดตัวแท้งอยู่ดีนะ ทางซ้ายนะครับโจมตีธรรมดามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อย damage หกเท่าตรงกลาง มึนงงโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยพลัง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีมึนงงนะครับทางขวาจะเป็น ฟื้นฟู เอช พี นะครับต่อเนื่อง ก็เป็นเพิ่ม damage หกเท่าแล้วกัน อันนี้จะเป็นทางขวา Night of Beat สองร้อยเจ็ด อ่าตรงนี้นะครับทางซ้าย ถูกโจมตี Attack เพิ่มทางตรงกลางนะครับมึนงงมึนงงไม่มี เมื่อสัตว์เลี้ยงโจมตีคีนะครับเพิ่ม Attack ทั้งทีม สามเปอร์เซ็นต์ น้อยไปหน่อยแล้วก็ทางซ้ายนะครับถูกโจมตีแล้วเพิ่ม Attack ต่อไปก็จะเป็นทางขวา มิสเตอร์เทน โอเคก็จะจบแล้วครับอีกสองด่าน ก็ไม่มีอะไรตึงนะอาจจะเป็นเพราะ buff นะครับที่เราเลือกมาค่อนข้างดีอะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการฟื้นฟูนะครับความเบิดแล้วก็ทุ่มไปที่โจมตีได้เลยนะทางซ้าย Archer นะครับรวมจิตโบนัส พันสองร้อย ลองการเป็นทีฟนะครับทางขวา Swordsman heal ผมเอาเผื่อไว้ก่อนแล้วกันจริงๆทางซ้ายอาจจะเพิ่ม damage แต่ว่าทางขวาจะเกี่ยวกับการ heal Swordsman นะครับ เผื่อไว้ก่อนว่าอ่าว่าแล้วตัวสุดท้าย Doppelganger นะลดรักษานะครับ ไอ้ตัวเนี้ยโจมตีค่อนข้างโหดนะที่เคยเจอไซเซตอะแล้วก็ลดการรักษาคือ heal ไม่ได้นะครับ ก็ต้องหวังพึ่งความอึดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าดูแล้ว เอช พี ของแทงกับ เอช พี ของพระหมดนะครับ แล้วเราเก็บ buff ตัว เอช พี มาน้อยไปนะโอเค จบนะครับสำหรับ สามสิบ ด่าน เขาได้รางวัลใหญ่นะครับจะมีนี้ด้วย Original แล้วก็ เอ พี สัตว์เลี้ยงนะครับ โอเค ก็วันละครั้งนะครับก็คิดว่าไม่ได้ยากอะไรสำหรับค่าพลังตอนนี้นะตอนนี้ก็ไต่ระดับขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จริงๆอาจจะมี เนี่ยมันจะเปิดต่อไปเลยนะก็แต่ว่าน่าจะพอแล้ว อืมก็คือจะเปิดสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไต่ระดับตามตามระดับค่าพลังของเรา แล้วก็อีกระบบหนึ่งนี่รีวิวให้ดูพร้อมกันเลยนะครับเป็นระบบบ้านนะเป็นสร้างเนี่ยก็คือสร้างบ้านเนี่ยก็จะมีทั้งตัวโรงสร้างไม้โรงสร้างหินนะครับแล้วก็โกดังเอาไว้เก็บ นะครับตรงนี้จะมีการในข้างล่างเป็นดอลดิวนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงต้องอัปเกรดตัว ตัวฐานหลักให้ถึงระดับหนึ่งก่อนนะครับไม่ถึงจะเปิดนะ ก็เป็นระบบสร้างเหมือนกับเป็นสร้างเมืองอ่ะแล้วก็จะมีตลาดด้วยนะครับตลาดนี้จะมีซื้อของนะซึ่งก็เอาทรัพยากรประเภทหินกับไม้นะครับไปซื้อได้นะ เราก็จะเปิดสูงขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งจะบอกว่ามันจะมีแบบปกตินะครับที่ราคาถูกกับแบบที่จำกัดเวลาเนี่ยแบบจำกัดเวลาไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากนะพยายามซื้อที่มาใช้ทรัพยากรน้อยๆนะครับเพราะว่าได้ของเหมือนกันเลยจะมีกล่องที่เป็นอุปกรณ์นะครับเอาไว้อัปเกรดขั้นของพวกอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็เงินเซนนีนะครับสูงขึ้นก็จะมีของระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามนี้นะก็ถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจนะครับในการอัปเกรดทีมอืมเนี่ยก็จะมาสามารถสร้างเพิ่มเติมได้เรื่อยๆนะครับในเวลาเราอัปเกรดขึ้นไปสูงขึ้นนะ อืมประมาณนี้นะครับเราก็จะมีสิ่งปลูกสร้างอื่นๆในอนาคต ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสองระบบที่สำคัญสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ